ไม่ต้องเกรงใจไม่เจ็บ ตัดแค่อย่างเงี้ย ถ้าเราปล่อยไว้แบบว่ายาวเกินไปบางทีมันก็ จะทำให้กลายเป็นเล็บงอนะคะ แผลหายหมั่นแช่เท้าอาทิตย์ละครั้ง แช่น้ำปกติ นะคะ เล็บถ้าเกิดงอมากๆมันจะกลายเป็นเล็บห่อ ทีนี้ถ้าเกิดเวลา น้องตัดอะค่ะ เวลาตัดอะ ค่อยๆตัดทีละนิด นะคะ ตัดทีละนิด เล็บจะงอม้วนอยู่ เจ็บไหม
ไม่ครับ
อือฮึ โล่งไหม
โล่งครับ
เสร็จแล้วหนึ่งข้าง ค่อยๆตัดทีละนิด นิดหนึ่งนะจ๊ะ เจ็บบอกพี่นะ ออกแล้ว
ได้ครับได้ครับทนได้ครับ
เจ็บไหม
เจ็บไม่เจ็บ
ทีนี้เวลาที่เราจะเอาไอ้ตรงนี้อะค่ะ ที่ออกมันที่มันเป็นหนองอะค่ะ เอาสำลีใส่เข้าไปกด รูดเนื้อออกอย่างนี้ หนังพวกนี้ ดึงออกได้เลย โล่งไหม
โล่งครับ
โหชิ้นเบ้อเริ่มเลย อ่ะ ปิดคลิปเพียมหน่อยได้ไหม มือเพียมเลย
อันไหน
อ่ะ ปิดเพียมหน่อย นั่นแหละ